สวัสดีค่ะ คลิปวิดีโอนี้นะคะ เราจะมาเช็คเครื่องก่อนส่งกับลูกค้าต่างจังหวัดนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนจอไป ตัวนี้นะคะ ปุ่มล็อกกดได้นะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้นะคะ ปุ่มสั่น ปุ่มสั่นทำงานนะคะ ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงกดได้ ตัวนี้นะคะสัญญาณซิม สัญญาณ Wi-Fi ขึ้น ตุดชาร์จชาร์จเข้านะคะ แฟลชสามารถใช้งานได้นะคะ
ตุนแบตเลย
หน้าจอสามารถลดแสงเพิ่มแสงได้นะคะ ตัวนี้เป็นแสงสว่างมากที่สุดนะคะ แล้วก็แสงสว่างน้อยที่สุด หน้าจอตัวนี้สามารถสัมผัสได้นะคะ
สวัสดีครับ
ดีครับ
หน้าจอ Oppo S7
F บอ
S ครับ
S
S7
S7 ซัมซุงไม่ใช่เหรอ
เซ็นเซอร์ทำงานนะคะ
dtac ขอแนะนำช่องทางยกเลิกรับ SMS
S 7
เช็คยอดเปิดสายนัดชำระและอื่นๆ
S7
โทร ดอกจัน
ลำโพงบนได้ยินนะคะ
ไม่ใช่ F เนาะ S
ค่ะ
S
ยกเลิก SMS สิทธิพิเศษ โฆษณาที่ไม่ได้ส่งจาก
ถ้า S มันจะไม่ใช่ Oppo แล้ว
ลำโพง
dtac
มั้ง
ล่าง
กด1
S จะเป็นซัมซุงนะ
ได้ยินนะคะ
เหรอ
Oppo จะ
ที่เราได้ยินมาผิดป่ะ
เป็น F
เดี๋ยวพี่ถามอีกทีขวัญบอกว่าฝากถาม
บอกเขียนไปให้สองราคาเลย
ตัวนี้นะคะมีสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้าแล้วก็ปลดล็อกด้วยบลูทูธนะคะ
เดี๋ยวหนูเขียนไปเท่าไหร่
นี่กี่ปากแล้วอะ
นี่ฉีดมือก็พอไหมฉีดปากไม่เป็นไรหรอก
ตัวนี้สแกนลายนิ้วมือได้นะคะ สแกนใบหน้าได้ ต่อไปเราจะมาเช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้ากล้องหลังแล้วก็ไมโครโฟนดูนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม
S7 3000
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
S7 3000
S7 3000ถ้าเป็น Oppo F7 1100
F เหรอ
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า
มีสองรุ่น
ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม
นี่แหละ
ฮัลโหลฮัลโหลเช็คเช็ค
มีของเลยนะครับเดี๋ยวบอกกันเนี่ย
อ่านายมันได้ไปเรียนไหม หยุดยาวใช่ไหมถึงวันไหน
ยาวเลย หรือว่า วันที่ 1อ่ะ
1 เดือนหน้า
ครับแต่ก็ยังไม่แน่ชัดนะถ้าเกิดมันยังไม่ดีขึ้นก็
แล้วมีเรียนออนไลน์ปะ เด็กคงยังไม่มีอะเนาะ
เช็คบันทึกเสียงฮัลโหลได้ยินไหม
ให้การบ้านมาทำไง
ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค เดี๋ยวเรามาฟังดูนะคะ
สวนกุหลาบ
ก็โรงเรียนเดียวกัน
ใช่
เช็คบันทึกเสียง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค
ลงไปค่ะลงไป
ไม่ได้ยินนะคะ
ทางที่รู้
เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหน้า ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คกล้องหน้าได้ยินนะคะ เช็คบันทึกวิดีโอกล้องหลัง ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็ค1 2 3 4ฮัลโหลได้ยินไหม ฮัลโหล ฮัลโหล เช็คเช็คกล้องหลังได้ยินนะคะ โอเค ก็สำหรับใครที่สนใจอยากซ่อมมือถือไม่ว่าจะเปลี่ยนจอเปลี่ยนแบตก็สามารถติดต่อมาได้ที่ Facebook ช่างธันวาซ่อมมือถือนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ